หลวงตาครับ ทำไมพระของหลวงปู่หลวงตานะครับ ถึงเป็นเขาเรียกว่าเครื่องมือหรือว่าตัวช่วยในการทำกรรมฐานครับ
เป็นสื่อ มีสื่อโลกธรรม พ่อหลวงพ่อท่านอธิษฐานไว้
ครับ
บารมีที่ท่านสร้างไว้ มันอยู่ที่รูปลักษณ์ที่ท่านอธิษฐาน มันจะเป็นรูปลักษณ์ท่านเป็นรูปลักษณ์จักรพรรดิเป็นพรหมเป็น สมเด็จเป็นอะไรก็ตามที่ท่านอธิษฐานไว้ ใครก็ตามถ้ามันนึกถึงพระเนี่ย มีปัญหาโลก โลกก็อยู่ในในพระนะ พระที่ท่านสร้างมาท่านบอกข้าทำไว้คนนั่งสมาธิกรรมสมาธิ
ครับ
ท่านอยากให้คนติดกับพระ
อืม
เพราะพระเนี่ยไม่ลืมท่านบอก แต่เองก็ลืมพระ เองห้อยคอเนี่ยพระท่านสว่างอยู่นะ
ครับ
แต่จิตเองไปไหนไม่รู้ท่านบอกบาง บางบางครั้งไม่อยู่กับพระ อยู่ไหนก็ไม่รู้ถ้าเองนึกถึงพระเมื่อไหร่เนี่ย แสงสว่างของพระกับจิตเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วมันดึงบุญบารมีของข้า บารมีของเองนะมาด้วย แล้วมันก็แผ่ไปบริเวณแถวนั้นด้วย พอเองนึกถึงไหน พลังงานนะความสว่างของบุญนะมันก็จะไปตามคลื่นเหล่านั้นท่านว่า ถ้าคนฉลาดท่านว่า ท่านให้ฝึกให้ฉลาด
ครับ
ว่ากำพระทำไม
อืม
นึกถึงพระทำไมสวดมนต์ทำไม
ครับ อืม
ชะลอความแก่ โรคน้อย
นกน้อย
ไม่ต้องรีบแก่หรอกต้องบอกไหนๆก็จะแก่อยู่แล้วล่ะ
ครับ
ตอนนั้นอายุหกสิบเนี่ย ต้องทำให้ตัวเองเหมือนสี่สิบ หรือสามสิบอะไรมาเนี่ยต้องครึ่งหนึ่งมา ถ้าทำได้นะ เพราะเวลาสวดมนต์เนี่ยอารมณ์มันอยู่กับพุทธมนต์ เวลาสวดมันนานเข้าแผ่นานๆเข้าเนี่ย มันจะชิน อารมณ์ไม่ดีมันจะไม่รับ รู้ได้ยินเห็น ตาหูจมูกลิ้นกายกับสัมผัสก็รู้เห็นนั่นแหละ
ครับ
แต่มันไม่ต่อไงเข้าใจไหม เรื่องราวที่มันไม่ดีจะไม่ต่อเลย จะต่อเฉพาะคลื่นที่ดีเพราะมันเป็นบุญไง จะต่อจะคลื่นที่บุญคลื่นที่บวก คลื่นที่ลบจะไม่ต่อเพราะบุญมันต่อบุญ บาปมันต่อบาปท่านบอก เพราะนั้นต้องเข้าใจ ถ้าเข้าใจเรื่องบุญกับบาปเนี่ยจะเข้าใจเรื่องการต่อ ใช่ไหมเพราะชีวิตเนี่ยไม่มีอะไรท่านบอก เดี๋ยวก็ตายแล้ว เกิดมาเนี่ย ถ้าต่อไปนานๆเข้าเนี่ย ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากนะ ถ้าเข้าใจนะพูดถึง ถ้าไม่เข้าใจก็โอ้ ยาก
ครับ อย่างนี้อย่างคนที่ สวดมนต์ภาวนานะครับหลวงตา แล้วก็นึกถึงพระไปด้วยกำพระไปด้วย ก็จะมีสิทธิ์ที่จะเข้าใจหรือว่าแก้ไขปัญหาได้ ดีกว่า
ดีกว่าฮะ ปัญหาในชีวิตของมนุษย์เนี่ย ในอดีตปัจจุบันและอนาคตไม่ต่างกันหรอก
ครับ
เนี่ยปัจจุบันเนี่ย มันดึงอดีตอยู่แล้ว
อืม
ปัจจุบันที่เราเห็นนะมันมาจากอดีตที่เราเห็นทั่วไป
ครับ
กรรมของมนุษย์แม้แต่ตัวเราเองนะมันมาจากอดีต และการกระทำปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอนาคตไง ในธรรมะธรรมชาติจริงๆไง แล้วเอาอะไรไปได้ไหมตุ๊ เอาไปได้แต่ตัวที่เองบันทึกนั่นแหละ บันทึกอะไรล่ะ มันก็ดีไม่ดีสองอย่างใช่ไหมอารมณ์ดีกับอารมณ์ไม่ดี
ครับ
จิตเป็นตัวบันทึกไง ใช่ไหม มันมีแค่เนี้ย แต่ความละเอียดกับความหยาบแล้วแต่
ครับ
บุญเนี่ยมันก็มีจาก หยาบและ กลางละเอียดไปเรื่อยๆถ้าอย่างหยาบยังไม่ได้นะ กลางมันก็ไม่ได้หรอกละเอียดมันก็ไม่ได้หรอกท่านบอก เราจะสังเกตมนุษย์เนี่ย ถ้าทำความไม่ดีถ้าไม่หยุดนะใช่ไหมถ้าไม่หยุดเนี่ยมันก็หยาบไปที่แรก
ก็เพิ่มระดับ ครับ
ทีนี้มันก็กลางไปแล้วมันก็จะละเอียด มันต้องเบรกไง มันยากนะในโลกวิญญาณเนี่ย มันมีทุกข์มากกว่าโลกมนุษย์นะ
ครับ
เวลาเราตายเวลาออกจากร่างเนี่ยมันก็กอกลับแล้วไง กอกลับอารมณ์ไหนอารมณ์สุดท้าย เหมือนเราหลับฝันนั่นนะ เราไม่รู้ว่าเราเราจะฝันหรือเปล่าแต่อารมณ์สุดท้ายเนี่ยถ้ามันฝันก็คือฝันถ้ามันสงบก็คือสงบ ถ้ามันอยู่กับพระก็ไปหาพระ เนี่ยเราเนี่ยถ้าเราสังเกตจริงๆแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่า เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ยากอะไรก็มันเชงง่ายๆนะท่านบอกเองอย่าไปทำเรื่อง เรื่องเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากท่านบอก กรรมฐานเนี่ยมันฝึกที่จิต มันก็ต้องฝึกตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก
ครับ
ไม่ใช่ไปฝึกที่ห้องพระไม่ใช่ไปฝึกที่ วัดไม่ใช่ไปไหนเลย เองเองไปไหนมันก็ไปด้วยนั่นนะจิตเองอะตัวเองอะใช่ไหม เองอยู่เนี่ยเองนึกถึงข้าข้าก็อยู่กับเองนั่นแหละ ก็จริงอะ
ครับ หลวงตาเคยเล่าว่าเมื่อก่อนหลวงตาก็ติดกรรมฐานที่ว่าหลวงตากำหนดที่หน้าผาก
ก็เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
<coughs> บางคนให้กำหนดที่หน้าผากนะพอหลวงตากำหนดแล้วมันจะปวด มันปวดมากเลยหน้าผากมันเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บหน้าผากนะ
ครับ
ไม่ไหวแล้วมันผิดทางเรามันไม่ชิน
อืม
ก็เลยมาแก้ไขตั้งนานนะไม่มีใครแก้ไขไม่ไม่ถามใคร เรามานึกถึงหลวงปู่ดีกว่า นึกถึงภาพท่าน
เปลี่ยน
ใช่ เปลี่ยนฐานของจิตเนี่ย
ครับ
ไปอยู่ที่ท่านนะ
อืม
ทีนี้ไปอยู่ที่ท่านมันก็ไม่ไม่ได้อยู่ที่ธาตุเรา
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
เออมันก็ไม่เจ็บ
อืม
มันก็ไม่เต้น
แถมเราก็ได้พลังงานหลวงปู่อีก
ถูกฮะ
แล้วก็จำภาพท่านได้อีก
ถูก สายใยเรากับท่านก็เป็นสายใยเดียวกันแล้ว ถ้าเรานึกถึงท่านบ่อย
อืมครับ คือหลวงตาพิจารณาเองแก้กรรมฐานด้วยตัวเอง
ๆใช่ ไม่มีใครบอกคือมันผิดแล้วเนี่ยเราต้องพิจารณาแล้วว่า
ครับ
มันไปไม่รอดนะ ถ้าคืนกำหนดไปเนี่ยหัวกูแตกแน่นอน <laughs> เพราะเราไม่ถนัด เราไม่ชินไม่เหมือนบางคนบางคนเขาจับปั๊บเขาก็โล่งเลยไงจิตก็โล่งเลย สว่างโล่งเลยไง
อืม
แต่ของเราไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่เหมือนเขาไง
อืมคนละอย่าง
เพราะจริต ไม่เหมือนกัน
ครับ
กรรมไม่เหมือนกัน
อืม
ฝึกไม่เหมือนกันในอดีต
ครับ ก็อยู่ที่ว่าใครทำอะไรแล้วสบาย หรือทำอะไรแล้วไม่สบายก็ต้องแก้ตรงนั้น
ใช่ อารมณ์สบายเป็นหลักนะ
ครับ
เพราะความสบายมันจะคิดอะไรออก
อืม
ถ้าเราไม่มีความสบายนะคิดอะไรไม่ออกหรอก มันไม่ยากหรอกที่ถึง มันต้องใช้ความอดทนหน่อย อย่างอย่างอย่างที่ท่านพูดนะนะ เองต้องทนหน่อย ถ้าเองผ่านไปแล้วมันจะไม่ต้องอดทนอะไรเหมือนคนขยันนะคำว่าใหม่ๆมันขยันที่ไหนอ่ะ มันก็ค่อยทำค่อยกระตือรือร้นไปมันอยากรู้อยากเห็นอยากคนขยันอยากรวยมันก็ต้องทำขยันให้มันรวย เองอยากรู้อยากเห็นอะไรเองก็ต้องขยันท่านว่าเหมือนกัน
ครับ อืม
พอเริ่มขยันไปเรื่อยๆเรื่อยๆความขยันของเองคือปกติ
อืม
ไอ้คนขี้เกียจมันคือปกติของของมันนะขี้เกียจนะ ใช่ไหม
ครับ
เออ <laughs> ไม่ใช่ว่าคนขยันแล้ว <laughs> มันจะกลับมาขี้เกียจมันเป็นไปไม่ได้หรอก
คืออยากเข้าใจอยากพัฒนาตัวเองมากขึ้นก็ต้องทำเพิ่มไปเรื่อยๆ
ใช่ มันไม่ได้ยากหรอกแล้วมันก็ไม่ง่าย มันอยู่ที่ เข้าใจหรือเปล่าวะเนี่ย
ครับ หลวงตาครับ อย่างพระวิสุทธิเทพครับเป็นพลังงานเดียวกับจักรพรรดิไหมครับ
พระวิสุทธิเทพคือพระอรหันต์เนี่ยตุ
พระอรหันต์
ใช่
อืม
เทพผู้บริสุทธิ์
ครับ
ไม่เกิด เขาวิสุทธิเทพ ฉัน ฉันอยู่เมืองแก้วเลยพรมไปหน่อย
ครับ
บางคนก็เรียกแดนนิพพาน
อืม
บางคนเรียกว่าวิสุทธิเทพ
ครับ
บางคนก็เรียกเมืองแก้ว
อืม แล้วอย่างเวลาที่เราสวดมนต์ครับหลวงตาแล้วเรากำหนดท่านแล้วเอาท่านมาซ้อนเราเราจะได้พลังงานยังไงครับ
ยากนะตุ คนที่ยังไม่เกิดเนี่ยนะถ้าเขาฝึกกรรมฐานฝึกอย่างเราเนี่ยสวดมนต์ไปเนี่ย มันจะรู้เลยว่าว่าจิต ความจิตของเขาเนี่ย รอบๆเขาเนี่ยมันจะเป็นแก้ว
ครับ
มันจะแวบมันจะแวบแวบแวบวับไม่แวบไม่วับ
อืม
มันจะเป็นแก้วแต่ตรงกลางมันยังแวบแวบอยู่เพราะมันมันยังไม่หนา
ใสๆ ครับ
ตอนที่ฝึกกับท่านนะท่านให้ดู พระอรหันต์ ดูพระปัจเจก ดูพระพุทธเจ้าดูโพธิสัตว์ ท่านให้ดูดูมนุษย์นี่เนี่ย
ครับ
ดูตามรูปตามอะไรนี่เนี่ย ถ้าเป็นโพธิสัตว์น่ะโอ้ สว่างอย่างเดียวไม่ใช่ มันต้องมียิบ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 ยับยับยิบยิบยับยับนะ ถ้าเป็นคนมีบุญอย่างเดียวให้ทานนะรักษาศีลอะไรพวกเนี้ยมันก็สว่างสว่างเฉยๆ
ครับ อืม ความหลากหลายของบุญของบารมี
ใช่ มีน้อยนะ
ครับ
บารมีสิบไม่ค่อยจะมี
อืม
บางคนให้ทานอย่างเดียวเนี่ยสว่างจิตเขาสว่างอยู่ถ้าอารมณ์ดีนะ
ครับ
<laughs> ยกเว้นนะตอนที่เขาสวดมนต์เนี่ยเขาสว่างอยู่
อืม
แต่ถ้าเขาอยู่ปกตินะเขาไม่รู้เนี่ย ตัวจิตเนี่ยเป็นตัวที่บันทึก
ครับ
ใช่ไหมต่อให้ทำบุญมาเยอะแยะก็ให้ทานมาเยอะแยะอารมณ์เสียนะ
ก็
บุญไม่เข้าอยู่แล้ว
ตัดไป
มันก็บันทึก อารมณ์ที่เสียเข้าไป
เสีย ครับ
มันเป็นตัวต่ออย่างที่ว่านั่นนะต่อบุญลมหายใจเนี่ย เพราะนั้นท่านถึงบอกว่าข้าเสียดายบุญเองนะ เองสร้างมาตั้งแต่เด็ก บางเรื่องนะเองไปเองให้ทานมั่งโน่นนี่นั่นนะมันเป็นบุญหมดแหละ
ครับ
แต่ถ้าองค์อารมณ์เองเสียเองโกรธเองหงุดหงิดอะไรพวกเนี้ย
อืม
ตัวนั้นคือตัวเพิ่ม
ครับ
ตัวบุญมันจะไม่เพิ่ม
อืม
เพราะเองมีรูปมีนามท่านบอก มีรูปมีนามมันเปลี่ยนอารมณ์ได้
ครับ
แต่ถ้าเองเปลี่ยนร่างไปแล้วออกจากร่างเป็นอารมณ์สุดท้าย อารมณ์สุดท้ายออกปั๊บอารมณ์ดีปั๊บเนี่ยความดีที่ทำในโลกมนุษย์เนี่ย เป็นสายใยเข้ามาเลย จนกว่าจะหมด
อืม
เป็นเทวดาจนกว่าบุญจะหมดในโลกมนุษย์เนี่ย
ครับ
ถ้าเองฉลาดหน่อยเองก็ไปโมทนาบุญไปสวดมนต์กับคนเขา บุญเองก็อยู่อย่างเก่า เออมันเพิ่มความสว่างไปอีกหน่อยเพิ่มอายุของบุญ เหมือนกับ ตอนใหม่ๆที่ท่านอยู่นะ ไปเปลี่ยนเปลี่ยนภูมิให้พวกจาตุมไอ้ไม่ใช่พวกสัมภเวสี <coughs> พอมันเปลี่ยนปั๊บท่านว่ามันก็จะเป็นเทวดา พอมันมีบุญนิดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่นั่นน่ะ เองต้องรีบ ให้มันโมทนาบุญกับข้า บุญมาบุญกับเองพอมันสาธุเนี่ยมันก็สว่างขึ้นนะ แล้วเองก็ต้องบอกมันว่าเมาบุญ ตลอดชีวิต เมาบุญกับเองเมาบุญกับข้าตลอดชีวิตนะ จับละ
ครับ
มันจับสายใยบุญเราแล้ว
มันก็ได้พวกเพิ่มแล้ว
แล้วเริ่มสัมภาษณ์มันละ
ครับ
สัมภาษณ์หลายหลายวิญญาณด้วย
อืม
สัมภาษณ์ว่าเนี่ยบุญเนี่ย บางวิญญาณมันถึงบอกว่า มันจะไม่เกิดละ มันจะรอพระศรีเลย นะสวดมนต์กับเราเนี่ย มันรอพระศรีเลย มันก็สวดมนต์กับเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มนุษย์เนี่ยยังไม่รู้จะไปไหนเลย
ครับ แล้วอย่างวิญญาณพวกนี้ครับหลวงตาที่เราช่วยเขาเขามาเอาบุญกับเราเขาสามารถช่วยอะไรเราได้บ้างครับ
ตามกำลังที่เขามีนะ เขาช่วยได้นะฮะ
อย่างถ้าเกิดว่าตอนที่เขาเป็นมนุษย์เขาเขามีทรัพย์มากหรือเคยทำบุญไว้เยอะเงี้ยครับ
มีนะ
เขาเอาตรงนั้นมาช่วยเราได้ครับ
ได้นะฮะ เขาให้ญาติเข้ามาทำกับเราก็ได้นะ
ครับ
เพราะเขามีส่วนในทรัพย์นั่นนะเขาสามารถจะดึงญาติมาช่วยเราก็ได้นะ เพราะในโลกของวิญญาณ วิญญาณมันไปจากมนุษย์นะ
ครับ
นะผีมันไปจากมนุษย์ เราก็จะไปเป็นผีเหมือนกันนะ เวลาตายนะ จะได้ไปเป็นผีประเภทไหนแค่นั้นเอง <laughs> หรือจะไม่เกิด จริงๆอย่าไปเกิดเลยท่านบอก อืมไปยุคพระศรีมันก็เหมือนกันนั่นน่ะ มันก็ไม่เกิดเหมือนกันนะท่านว่า ก็ไม่เกิดซะตอนนี้ก็หมดเรื่องไป ฮะ ไม่ใช่ เลือดเลือดอยุธยาไง
เรื่อง
เลือดเลือดเชียงดาวไง
ครับ
อ้าว ไปไหนไปกัน
หลวงตาเกิดพวกเราก็ต้องเกิด
ก็เกิดไง
ครับ
ท่านบอกอย่าเกิดเลยท่านว่า
ครับ
หลวงพ่อท่านเองอย่าไปเกิดเลย
แล้วหลวงปู่ก็ยังต้องเกิดอยู่นะครับ
หลวงพ่อแหละเกิดอยู่
ครับเราก็ต้องเกิด
เกิดไปเกะกะท่านนะนะ
อันนี้หมายถึงหลวงปู่หรือหลวงตาครับ
พวกเราทั้งหลายเนี่ย
หลวงตาครับมีคนถามว่าลูกแก้วนะครับที่มีรูกับไม่มีรูนะครับ
ไม่มีรูเหรอ
ต่างกัน
มันก็ต่างกันอยู่นะแต่สมัยที่ทำให้ท่านนะ
มันมี ครับ
ตรงรูลูกแก้วเนี่ยหมายถึงอากาศธาตุเข้าไป เมื่อก่อนเนี่ยคนจับลูกแก้วท่านนะท่านให้ไปนิพพาน ท่านไปเป็นไปไล่สวรรค์นะ จาตุมดาวดึงยามาดุสิตนิมันอะไรวะไปถึงพรหมไปถึงแดนนิพพาน
ครับ
ไปดูไปดูต้องให้ไปดู
อืม
เองไปดูแล้วเองจะอยู่ไม่ได้หรอก <laughs> เองไปดูเฉยๆ ถ้าเองอยากอยู่เองก็ทำจิตให้ตามระดับนั่นแหละจังหวะ ก็ท่านก็บอกตามความเป็นจริงอะ
อืม
เองเป็นมนุษย์อยู่ตรงกลางใช่ไหมล่ะ
ครับ
เองไปดูแล้วจาตุมเป็นยังไง ดาวดึงส์ ยามานุสิตนี่มันอะไรมันนะ เองก็ ทำจิตเองเนี่ยฝึกจิตเองนะอยู่ในระดับไหนเองตายเองก็ไปนั่นแหละ
อืม
หรือเองไม่เกิดเองก็ไม่เกิด เพราะนั้นลูกแก้ว
ครับ
มันก็เลยไปตามรูไง
รู
ถ้าไม่มีรูมันจะไปได้ยังไงล่ะ
รูคืออากาศธาตุ
ใช่ไหม มันก็เป็นลูกแก้ว จักรพรรดิ
ครับสารพัดนึก
ใช่
อืม
มันไม่มีว่า option ไง
ไม่มี option
ใช่
ถ้ามีรูคือเพิ่ม option เข้าไป
ใช่ เหมือนรถธรรมดากับรถ option นั่นแหละ
อ๋อมีซันรูฟนะ
ใช่
ครับ
ประมาณนี้แหละ
แล้วการที่เราจะไปดูอะไรอย่างที่หลวงตาว่านั่นนะครับ
อาศัยท่านนะ
เมื่อก่อนหลวงปู่พาไปดู
อาศัยท่าน ท่านจะพาไปตามลูกแก้วพวกนี้แหละ
ครับ หรือว่าถ้าเราจับลูกแก้วเนี่ยครับหลวงตาแล้วเรามองภาพหลวงปู่แล้วบอกให้หลวงปู่พาไปดูหน่อยพอไปได้ไหมครับ
ก็ได้อยู่นะถ้าอยู่ที่ท่านนะจะพาไปหรือเปล่า
อืม
มันอยู่ที่ท่านเนี่ย
ครับ
บางคนก็ไปได้บางคนก็ไปไม่ได้จะ <laughs> ตุ
ครับ
มันพูดไม่ได้เรื่องนี้ บางคนไปไม่ได้ก็มันจริงเหรอใช่ไหมบางคนไปได้โอ้มันได้จริงอ่ะ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันพูดยากอ่ะ ไอ้คนเชื่อกับคนไม่เชื่อไอ้คนเห็นมันก็เชื่อนะ ไอ้คนไม่เห็นเนี่ยมันก็เอ๊ะ จริงหรือเปล่าวะ ประมาณเนี้ย จริงไหมทุกว่า ถ้ามันรู้มันเห็นเนี่ยหลวงตาว่ามันมันก็ดีอย่างนะ เราจะรู้มันมีจริงๆไง
หลวงตาครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาสวดจักรพรรดิทุกวันนะครับแต่ว่าตอนตายถ้าเกิดว่าเขาตายไปในช่วงเนี้ยมันก็ไม่ได้ทำพิธีกรรมทางศาสนานะครับเขาบอกว่าเขาจะได้ไปสวรรค์ไหมครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับพิธีกรรมศาสนาหรอก พิธีกรรมมันของคนมีชีวิตอยู่ คนตายไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
ต่อให้เอาปราสาทเงินปราสาททองมา มันก็ไม่ได้มีหรอก <laughs> มันอยู่ที่กรรมของคนตาย
อ๋อ
มันไม่ได้เกี่ยวกับ <laughs> พิธีกรรมหรอก พิธีกรรมคือคนสร้างขึ้น
ครับ
เพื่อต้องการให้มนุษย์รวมกันดูดีมนุษย์เห็นแล้วดีอ่ะ ใช่ไหม
อืม
เออเหมือนกับ พ่อแม่ตายอ่ะลูกหลานเขาก็อยากให้มีปราสาทมีอะไรให้คนแห่ไปดูดีกันเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่แบกศพลงศพไปแล้วก็ไปเผาเลยอะประมาณเนี้ย
ครับ เพราะบางคนยังเข้าใจว่า เราต้องเผาศพให้เสร็จแล้วถึงจะได้ขึ้นนรกหรือเอ้ยขึ้นสวรรค์หรือลงนรก
โอ้ย ตายปั๊บก็ไปแล้วตุ๊
ตายปั๊บก็ไปเลย
ออกจากร่างไปก็ไปตามกรรมแล้ว
ครับ
ไม่อยู่อารมณ์ไหนออกอารมณ์ไหนอารมณ์นั้นน่ะ
อืม
เหมือนเราฝันนั่นแหละเวลาเรานอนเนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะฝัน นอนปั๊บบางวันไปแล้ว
ครับ
ไปไหนไม่รู้
หลวงตาครับ แล้วญาติธรรมเขาถามว่าการที่เราสวดบทจักรพรรดินะครับ เรียกว่า เรียกว่าวิปัสสนาหรือเปล่าครับเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ยิ่ง ยิ่งยิ่งกว่าทุกอย่างนะ
ยิ่งกว่าทุกอย่าง
มันอยู่ในนั่นหมด
ครับ อืม
มันอยู่ในนั่นหมดแหละ
ครับ
มีทุกอย่าง
อืม หลวงตาครับแล้วอย่างเขาบอกว่าพ่อเขาเสียชีวิตด้วยโควิดนะครับแต่ว่าเขาสวดจักรพรรดิทุกวันนะครับการที่เสียชีวิตด้วยโรคระบาดนี่ถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าตายก่อนอายุขัยหรือเปล่าครับ
แม่น ส่วนใหญ่อย่างนั้นทุกวันนี้คนตายก่อนอายุขัยเยอะ
ครับ
โรคมะเร็งความดัน เบาหวานหัวใจไอ้โรคพวกนี้
ครับ
พอพอเป็นแป๊บนะ มันก็กินท่าแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะ มันไม่ปกติแล้วนะ
อืม
แล้วกังวลแล้ว ตัวกังวลน่ะมันเป็นทุกข์ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เท่ากับเร่งชีวิต เร่งให้ออกจากร่าง เพราะตัวกังวลนะ มันเป็นทุกข์อ่ะเป็นตัวกังวลต้องไปหาหมอต้องรักษามันทุกข์ตลอดเวลานะนอนก็ทุกข์ยืนก็ทุกข์โอ้ย เหมือนกับเราปวดหัวปวดท้องนะใช่ไหมตัวว่ามันทุกข์ไหม
ครับ
มันจะบีบเราตลอดนะ ยกเว้นเราไปกินยา มันหายปวดแล้วเอออย่างนั้นมันก็ปกติแล้ว อันนี้คนเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าไม่ฝึกจริงๆนะยากนะ
อืม
ธาตุมันบีบไง
ครับ หลวงตาครับเขาบอกว่าเวลาที่เขาเห็นคนที่ทำความดีหรือช่วยเหลือคนอื่นนะครับเขามักจะมีอาการตื้นตันใจจนแบบบางครั้งก็น้ำตาไหลอยู่เป็นประจำเลยครับ
นี่ละ นี่ละกระแสของ ของคลื่นของการตัด ตัดอะไรรู้เปล่า
ครับ
คลื่นบนนะไม่ใช่คลื่นล่าง ปิดอบายภูมินั่นน่ะ
อืม
มีความยินดีนะ
ปิติยินดี
เออ มีความยินดีนะในสิ่งที่คนทำ
ครับ
มีลิหิโอตปะบวกเข้าไปด้วยนั่นน่ะ ปิดอบายภูมินั่นน่ะ
อืม ครับ
เวลามองพระเนี่ยรู้สึกดีอ่ะ รู้สึกปิติ รู้สึกมีความสุขนะใช่ ดูก็รู้ฮะ
ครับ
เราเนี่ยถ้าพูดจริงๆนะ กราบพระก็รู้ แค่กราบพระเนี่ย
รู้เหรอครับ
นะ รู้ฮะ
อืม
มันจะมีความรู้สึกอยู่ไงถ้าเรากราบทุกวัน เรานั่งคุกเข่าเรามองภาพพระ ใช่ไหมมองสบายๆเราไม่ได้รีบ แล้วเราก็ถวายชีวิตแล้วเราก็กราบมา ช่วงกราบแล้วก็หลับตาไง ภาพมันก็เข้าไปที่จิตเราไง
ครับ
แค่กราบพระนี่ก็ปิดอบายภูมิแล้วท่านบอก
อืม
เพราะเองกราบทุกวันนะก่อนนอนตื่นนอนนะ เองเห็นพระไกลๆเองก็กราบแล้วไปแล้วจิตมันไปแล้ว
ครับ
เองนอนเองก็สวดมนต์ให้หลับแล้ว จากพระเองก็เห็นคนทำความดีเองก็มีความรู้สึกแล้วมีความสุข
อืม มันก็ขยายไปเรื่อยๆครับ
ความสุขนะเกิดจากบุญเกิดจากคลื่นที่เขาทำ
อืม ครับ
เหมือนกับการโมทนาบุญนั่นนะ แค่เองเห็นคนทำความดีแล้วมีความสุขนั่นนะคือการโมทนาบุญ
อืม
มันจะปิติ
ครับ
บางคนก็น้ำตาไหลบางคนก็ขนลุกอะไรประมาณนี้ คลื่นตรงนั้นน่ะถ้าทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันยิ่งกว่านั้นน่ะ
อืม มันจะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ถ้าต่อจริงๆนะ ถ้าสายหลวงพ่อจับจริงๆเนี่ย มันจะรู้เลยเราเขาทำอะไรมาแต่ปิติอย่างนั้นนะ เขาจะไปไหน เวลาตายเขาปิดอบายภูมิไหม
ครับ
เขาจะเกิดไหม เขาเป็น ข้างในเขาเป็นพรหมไหมอะไรประมาณนี้
อืมมันเห็นลึกไปเรื่อยๆ
เป็นเทวดาไหมมันมีความรู้สึกรู้
ครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียง มันหนีจากความรู้สึกทางโลกแล้วไง
ครับ
ความรู้สึกโลกมีน้อยลงแล้ว เพราะสวดมนต์เนี่ย ใช่ไหมมองภาพพระ จิตอยู่กับพระอยู่กับบทสวดอยู่กับวนเวียนวนเวียนแถวเนี้ยมันหนีห่างจากความรู้สึกทางโลกแล้วเวลามองพระมองคนที่ทำความดีมันก็มีความรู้สึกไง รู้สึกแบบไหนล่ะถ้าเขาคิดไม่ดีก็รู้สึกไม่ดีอะ มองปั๊บเขาหงุดหงิดก็มีความรู้สึกว่าเขาหงุดหงิด
ครับ
เขามีความรู้สึก
มันสะท้อนเลยอะ
มันเป็นปกติฉันว่า
ครับ
ถ้าเองสวดใน สิ่งที่ท่านแนะนำให้ทำเนี่ยมันจะรู้โลกธรรมไง คือ หลอกเราไม่ได้ว่าเถอะ มันจะมีความรู้สึกอยู่ไง
ครับ โอ้ ชีวิตปลอดภัยนะครับ
เอาก็ก็จริงเรื่องจริงอ่ะ
ครับ
มีอย่างเดียวนะต้องออกจากความรู้สึกทางโลก ให้ไว โดยเฉพาะความรู้สึกที่ไม่ดีอ่ะต้องออกจากมันก็มาสวดมนต์มาแผ่เมตตามาโมทนา มาบันทึกบุญน่ะนะ <coughs> ทีนี้ถ้าความรู้สึกทางโลกเนี่ยอย่างเราเห็นในสิ่งที่เราชอบใจเนี่ยมันต้องคิดละให้ต้องไปกลับไปเอาเงินมาเติมมาได้โน่นนี่ยาวแล้วใช่ไหมต้องไปบอกเพื่อนโน่นนี่ นั่นคือความรู้สึก ใช่ไหมมัน ความอยากอะ ความอยากทำความรู้สึกทางธรรมก็รู้สึกทางโลกมันอยู่ด้วยกัน
ครับ
ถ้าเปลี่ยนจากโลกมันก็เป็นธรรม ถ้าเข้าถึงธรรมแล้วก็เข้าถึงโลกไง ใช่ไหม ถ้าเข้าถึงโลกแล้วเนี่ยมันจะเข้าถึงธรรมไหมมันก็ไม่เข้าอีกแล้ว